สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้พามาชมดอกไม้อีกแล้วนะคะทุกคน ดอกไม้สวยๆ โอ้น้ำ ยังบานไม่หมดนะคะ ดูค่ะทุกคน สวยมาก ดูค่ะอันนี้บานหมดแล้ว อันนี้บานหมดแล้วสวยมากเลยค่ะ ว้าว สวัสดีค่ะ ดอกไม้สวยมากเลย ชมดอกไม้ค่ะทุกคน โอ้ยน้องนก นกพิราบนะคะ ดอกไม้สวยๆอากาศดีนะคะทุกคน ดูค่ะ อืม อืม คนมานั่ง กินไอติมนะคะอากาศดี โอ้ยอันนี้ตายแล้วอันนี้เหี่ยวแล้วเนี่ย หมดแล้วสีแดงนี่เหี่ยวเลย ออกก่อน ออกก่อนก็ไปก่อนนะคะทุกคน สวยงาม ดูค่ะ ชมดอกไม้ค่ะวันนี้พามาชมดอกไม้ โอ้ยนกนางนวลอันนี้ก็ ร่วงหมดแล้วนะคะสีขาวนี้ ไปแล้วค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะทุกคน ดูค่ะทางโน้น ทางโน้นเป็นดอกไอ้นั่น สวย ทุกคนก็เตี้ยเฮียเฮียโกลิตอะ ไปดูดอกไม้กันค่ะทุกคน โอ้ย น้องหมี นี่ก็เป็นสระว่ายน้ำนะคะเนี่ย ข้างในเป็นสระว่ายน้ำ เรามาเดินดูดอกไม้นี่ มันสวยเหลือเกิน ดูค่ะ ดูยอดเอ่อ ขี้เหล็กเอ้ยไม่ใช่ขี้เหล็ก เขาเรียกยอดอะไรอ่ะ สะเดา เยอะมากนะคะที่นี่ที่นี่ต้นสะเดาเยอะมากเขาปลูกด้วยนะคะทุกคน นี่ โอ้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  นกน้อย พามาชมดอกไม้นี่ค่ะทุกคน มันสวย สวยมาก ตอนนี้กำลังออกดอกเต็มเลยนะคะ โอ้ยสวนตะวัน ใช่ไหมคะ ใช่ใช่ใช่ สวนตะวัน สวนแดด ดูดอกไม้ที่รั้วนู่นค่ะ สวยมากเลย นี่สีขาวนะคะทุกคน อ๋อตำทางออกไปนี่ก็ได้ ไม่เคยมาทางนี้สักทีค่ะทุกคน เป็นดอกไม้ไอ้นี่ทั้งนั้นเลยนะคะทุกคน อ๋อ อุ้ยไม่เคยมาทางนี้เลย ดูค่ะ ร่มรื่นมาก สวยงาม ดูดอกสีขาว เป็นช่อเลยนะคะ สวยมาก ดูสีขาวค่ะทุกคน เป็นช่อใหญ่มาก ว้าว หอมเย็นๆค่ะทุกคน หอมเย็นๆ หอมออกหวานๆนี่ก็เป็น เซ็นทรัลนะคะ สวยไหมคะทุกคน ชมดอกไม้นะคะ ช่วงนี้ดอกไม้ค่ะ ก็ถ่ายทำคลิป ไปตามเอ่อ ธรรมชาติ แต่ดอกสีนี้สวย สวยมาก ดูค่ะทุกคน สวย สวยมากๆ วันนี้ไม่มีคอนเสิร์ตค่ะทุกคน ธรรมดาเขาก็จะมีคอนเสิร์ตนะคะ ดูค่ะทุกคน สวยไหมคะ สวยมาก ไปค่ะ เดินชมกันต่อ ไปทางโน้นทางโน้นดอกไม้เยอะ นิ้วก้อยเกือบหักพี่น้อง เอากระยะทิ้งแล้วก็เอ่อฝาฝาครอบกระยะเนาะ ฝาครอบกระยะเอ่อ ปิดมาใส่ งอได้แค่นี้ค่ะ ปวดมาก เมื่อวานนี้นะคะ หลังจากถ่ายเอาไอเอาขนมปังให้น้องนกเนาะ แล้วก็เอาขยะทิ้งถัง มันไม่ใช่ฝาอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แต่มันเป็นฝาเหล็กจริงๆอ่ะ มันไม่ใช่ฝาสังกะสีนะคะ เป็นฝาเหล็กเลย โอ้ยหนักมาก เมื่อวานนี้เกือบร้องอะทุกคน โมโหตัวเองก็โมโห อุ้ยฝรั่ง ฮัลโหลฝรั่ง
Hello.
<laughs> พ่อใหญ่นะคะ มาเซ็นทรัลกัน มาซื้อของ ก็เลยมาถ่ายดอกไม้ให้ชมค่ะ โอ้ยนก ดูค่ะทุกคน อืมดึงกล้องขึ้นหน่อย Gør du ikke tager den, jeg skal stå den. Du skal ikke gøre noget bare.
Jeg, gør, jeg, jeg holder bare stille og roligt.
Ja. สวยไหมคะ Du kan godt gå lidt og frem eller sådan noget. สวยสวยอืมไม่หอมเลย
Ja.
ดูค่ะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลย สวยมากทุกคน โอ้ย เป็นช่อเลยนะคะ โอ้ย สวยมากดูค่ะ โอ้ย เดินเข้ามาในนี้ เหมือนอยู่ในสวรรค์ ดูค่ะ โอ้ย สวยจริงๆ ทุกคน ดูค่ะ สวยมากมาย ก่ายกอง ลมโชยหน่อยๆนะคะทุกคน โอ้ย มุมนี้สวยมากเลย ว้าว ดูค่ะทุกคน ดูท้องฟ้า ดอกไม้ สวยงาม แอดนันจบคลิปก่อนนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Very beautiful flower. Thank you so much. ขอบคุณค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ขอบคุณค่ะ